สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้พามาขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นภูอีกแล้วกำลังแจ้ง ตอนนั้นมาก็บ่ทันได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ ว่าฝนถิ่มช่วงไหมค่ะ หักอย่างเดียวพี่น้อง หักอย่างเดียว จั่ว แนวนางดินคือเกิดมามันไม่ได้เกิดแต่ เหง้ามันเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเกิด มา สัตว์โลกหลายๆมันก็เลยเจาะ ระวังด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตก บ่ระวังบ่ได้ มือ สัตว์โลกหลายๆมันก็เลยเจาะ ระวังด้วยค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตก บ่ระวังบ่ได้ มือก็ได้นอสนิทเพราะว่าสิไปถานอใหญ่คือเก่าบ่ได้พี่น้องค่ะ เริ่มอากาศแต่เริ่มเห็นหงส์หน่อไม้แล้วพี่น้อง พอหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม้องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง ก่อนสิหาหน่อไม้เห็นสัตว์โลกผู้น่ารักพี่น้อง ไป หักนี่ล่ะหน่อส่ำนี่ล่ะ หัก คันหักมือเดียวเป็นจั่งซี้ เนาะเพราะว่ามากับพ่อเฒ่า เริ่มอากาศแต่เริ่มเห็นหงส์หน่อไม้แล้วพี่น้อง พอหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม้องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง เริ่มอากาศแต่เริ่มเห็นหงส์หน่อไม้แล้วพี่น้อง พอหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม้องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้พามา ขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นภูอีกแล้วกำลังแจ้ง ตอนนั้นมาก็บ่ทันได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ ฝนก็ตกเด้พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่พุ่นละเสียงน้ำ ไหลจนจนอยู่พี่น้อง เริ่มอากาศแต่เริ่มเห็นหงส์หน่อไม้แล้วพี่น้อง พอหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม้องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง คันหักมือเดียวเป็นจั่งซี้ เนาะเพราะว่ามากับพ่อเฒ่า หนังอวดๆ มันก็เหี่ยวแน่พุ่นละเหี่ยวขึ้นเขาเจ้าบ่หักนี่ เพราะมันแมงพี่น้องว่าหันฝนบ่ตกถิ่มช่วง อัน สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้พามา ขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นภูอีกแล้วกำลังแจ้ง ตอนนั้นมาก็บ่ทันได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ได้อากาศเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาแหน่เอาพอได้ ใส่ยามลงเนาะค่ะพี่น้องปะบ่เป็นการไปเสียเวลาไปเฮาไปหาหน่อไม้กัน เป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ปะเฮาไปหาหน่อไม้ต่อหน่อไม้ก็สิเริ่มห่างๆแล้วพี่น้องหน่อน้อยๆแล้ว ก็พอได้ต้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมามื้อนี้เป็นมื้อวานว่าสิมาสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุขุสุคนค่ะมื้อนี้พามา ขึ้นภูอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นภูอีกแล้วกำลังแจ้ง ตอนนั้นมาก็บ่ทันได้แจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อไป หาหน่อใหญ่ก็บ่ได้ เพราะว่ามันนั่น มันแบบพ่อใหญ่เฒ่า พ่อใหญ่ตา นี่ นี่ค่ะ มื้อนี้พาหักอยู่พี่น้อง บ่หลายดอก ก็ได้หน่อส่ำนี้ เพราะว่าสิไปถาหน่อใหญ่คือเก่าบ่ได้พี่น้องคะ พ่อใหญ่เฒ่า พ่อใหญ่ตา นี่ นี่ค่ะ มื้อนี้พาหักอยู่พี่น้อง บ่หลายดอก สัตว์โลกหลายๆ มันก็เลยเจาะ ระวังเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก บ่ระวังบ่ได้ มื้อบ่ได้ ออกัสเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาแหน่ เอาพอได้ใส่ยามลงเนาะค่ะพี่น้อง ปะ บ่เป็นการไปเสียเวลา ไป เฮาไปหาหน่อไม้กัน หนังอวดๆ มันก็เหี่ยวแหน่ พุ้นล่ะ เหี่ยวขึ้น เขาเจ้าบ่หักนี่ เริ่มอากาศ เริ่มเห็นฮุ่งหน่อไม้แล้วพี่น้อง เฮาหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม่องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง เป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง ปะ เฮาไปหาหน่อไม้ต่อ หน่อไม้ก็สิเริ่มห่างๆ แล้วพี่น้อง หน่อน้อยๆ แล้ว ก็พอได้ต้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมามื้อนี้เป็นมื้อวานว่าสิมา จั๊วะ แนวนางดินคือเกิดมา มันไม่ได้เกิดแต่เหง้ามันเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเกิดมา เริ่มอากาศ เริ่มเห็นฮุ่งหน่อไม้แล้วพี่น้อง เฮาหันมาบ่เห็นปานใด ถ้าหม่องใดคนบ่เข้าก็พอได้หักอยู่พี่น้อง ว่าฝนถิ่มช่วงไหมค่ะ หักอย่างเดียวพี่น้อง หักอย่างเดียว จั๊วะ แนวนางดินคือเกิดมา มันไม่ได้เกิดแต่เหง้ามันเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเกิดมา เกิดมาก็พอได้มีแหนงอยู่พี่น้อง แหนงหักก็สิเอาถุงยางฟางไว้นี่ล่ะ หักหน่อไม้ เกิดมาก็พอได้มีแหนงอยู่พี่น้อง แหนงหักก็สิเอาถุงยางฟางไว้นี่ล่ะ หักหน่อไม้ ว่าฝนถิ่มช่วงไหมค่ะ หักอย่างเดียวพี่น้อง หักอย่างเดียว ฝนก็ตกเด้พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่พุ้นล่ะ เสียงน้ำไหลจนจนอยู่พี่น้อง มาแต่ในดิน มันบ่ได้เกิดตามแหนงหน่อไม้มา นี่พี่น้อง หาหน่อไม้จักปึ๊ดก่อน มาแต่ในดิน มันบ่ได้เกิดตามแหนงหน่อไม้มา นี่พี่น้อง หาหน่อไม้จักปึ๊ดก่อน นี่มาก็พอได้มีแหนงอยู่พี่น้อง แหนงหักก็สิเอาถุงยางฟางไว้นี่ล่ะ หักหน่อไม้ ถ้าหม้องใดเขาเจ้าเข้าก็บ่ได้หักปานใดอันนี้ยาวโพดก็สิ โอ้ยได้แต่ปลายพี่น้องค่ะ ได้แต่ปลายเห็นบ่ได้โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย หน่อนางดิน นี่เพิ่นเอิ้นหน่อนางดิน ขาว จั๊วะ หน่อนางดินคือเกิดมามันไม่ได้เกิดแต่ เหง้ามันเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเกิด มาหนังอวดๆ มันก็เหี่ยวแน่พุ่นล่ะเหี่ยวขึ้นเขาเจ้าบ่หักนี่ เป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง พอเราไปหาหน่อไม้ต่อหน่อไม้ก็สิเริ่มห่างๆแล้วพี่น้องหน่อน้อยๆแล้ว ก็พอได้ต้มเนาะค่ะเนาะ ก็สิมามื้อนี้เป็นมื้อวานว่าสิมา ฝนก็ตกเด้พี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่พุ่นล่ะเสียงน้ำ ไหลจนจนอยู่พี่น้อง มันหัวสักอันแมงบ่ได้เอา หักทิ้ง มันบ่หักทิ้งมันก็แมงคือเก่าพี่น้อง ว่าถึงน้ำฝนลงก็ได้เนาะส่ำนี้เพราะว่า สิไปถาหน่อใหญ่คือเก่าบ่ได้พี่น้องค่ะ บ่ได้ออกัสเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยมื้อนี้ก็เลยมาแหน่เอาพอได้ ใส่ยามลงเนาะค่ะพี่น้องปะบ่เป็นการไปเสียเวลาไปเฮาไปหาหน่อไม้กัน สัตว์โลกหลายๆมันก็เลยเจาะ ระวังเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตก บ่ระวังบ่ได้ มื้อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะค่ะพี่น้อง พอเราไปหาหน่อไม้ต่อหน่อไม้ก็สิเริ่มห่างๆแล้วพี่น้องหน่อน้อยๆแล้ว ก็พอได้ต้มเนาะค่ะเนาะก็สิมามื้อนี้เป็นมื้อวานว่าสิมา โอ้ย เพิ่นพอเขาเจ้าบ่เอา สัตว์โลกหลายๆมันก็เลยเจาะ ระวังเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ฝนตก บ่ระวังบ่ได้ มื้อพ่อใหญ่เฒ่า พ่อใหญ่ตา นี่ พันมื้อนี้พาหักอยู่พี่น้อง บ่หลายดอก จั๊วะ หน่อนางดินคือเกิดมามันไม่ได้เกิดแต่ เหง้ามันเนี่ยค่ะพี่น้อง มันเกิด มา โอ้ย เพิ่นพอเขาเจ้าบ่เอา ได้โทรศัพท์พี่น้องเอ้ย หน่อนางดิน นี่เพิ่นเอิ้นหน่อนางดิน ขาว โอ้ย เพิ่นพอเขาเจ้าบ่เอา ถ้าหม้องใดเขาเจ้าเข้าก็ บ่ได้หักปานใดอันนี้ยาวโพดก็สิ โอ้ยได้แต่ปลายพี่น้องค่ะ ได้แต่ปลายเห็นบ่ ถ้าหน่อใหญ่ก็บ่ได้ เพราะว่ามันนั่น มันแบบ มันหัวสักอันแมงบ่ได้เอา หักทิ้ง มันบ่หักทิ้งมันก็แมงคือเก่าพี่น้อง ว่าถึงน้ำฝนลงว่าฝนถิ่มช่วงไหมค่ะ หักอย่างเดียวพี่น้อง หักอย่างเดียวเอาแต่ในดิน มันบ่ได้เกิดตามแหนงหน่อไม้มา นี่พี่น้อง หาหน่อไม้จักปึ๊ดก่อน